อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรม ตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำแควน้อยทางทิศเหนือในเขตตำบลสิงห์ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี แวดล้อมด้วยทิวเขาเป็นแนวยาวโดยรอบ เดิมปราสาทแห่งนี้มีชื่อปรากฏในจารึกปราสาทพระขันว่าศรีชัยศรีปุระ ลักษณะผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลงกว้างประมาณ แปดร้อย เมตร หมายถึงส่วนกว้างของเมือง ยาวประมาณ แปดร้อยห้าสิบ เมตร และกำแพงสูง เจ็ด เมตร มีประตูเข้าออกสี่ด้าน มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ภายในเมืองมีสนามหกสระ ปราสาทเมืองสิงห์มีจุดมุ่งหมายสร้างขึ้น เพื่อเป็นพุทธศาสนสถาน ในพุทธศาสนานิกายมหายาน จากการขุดตกแต่งของกรมศิลปากรที่ค่อยทำค่อยไปตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แต่มาเริ่มบุกเบิกจริงจังเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วเสร็จเป็นอุทยานประวัติศาสตร์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงมีความสวยงามดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ปราสาทเมืองสิงห์นี้กล่าวว่าสถาปัตยกรรม และประติมากรรมคล้ายคลึงกับของสมัย พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด พุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กษัตริย์นักสร้างปราสาทแห่งขอม จากการขุดแต่งพบศิลปกรรมสำคัญคือพระพุทธรูปนาคปรก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และนางปรัชญาปารมิตา อีกทั้งยังพบรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมีอีกองค์หนึ่ง ซึ่งมีรูปลักษณ์คล้ายกับที่พบในประเทศกัมพูชา ปัจจุบันกรมศิลปากรได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยเหลือแต่เพียงองค์จำลองไว้ที่ปราสาทเมืองสิงห์ จากศิลาจารึกปราสาทพระขันเมืองพระนครประเทศกัมพูชา ซึ่งจารึกโดยพระวีรกุมารพระราชโอรสของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ในจารึกปรากฏชื่อเมือง ยี่สิบสาม เมืองที่พระองค์ทรงสร้างไว้ ในจำนวนนั้นมีเมืองชื่อศรีชัยสิงห์บุรี ซึ่งสันนิษฐานกันว่าคือเมืองปราสาทเมืองสิงห์ในปัจจุบัน และยังมีชื่อเมืองละโวทยปุระ ละโวหรือละโบรี ที่มีพระปรางสามยอดเป็นโบราณวัตถุร่วมสมัย แต่ในเรื่องดังกล่าวรองศาสตราจารย์ศรีสกร วลิโพดม เห็นว่าการนำชื่อเมืองที่คล้ายคลึงกันในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไปเปรียบเทียบกับเมืองในเส้นทางคมนาคมตามจารึกปราสาทพระขันอย่างง่ายๆ โดยไม่คำนึงถึงหลักภูมิศาสตร์เท่ากับเป็นการบิดเบือนความจริงอย่างมักง่าย เพราะบรรดาปราสาทของที่เรียกว่าอโรคยสารมักพบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมันมีรูปแบบแตกต่างจากปราสาทของที่พบในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างสิ้นเชิง ตรงข้ามกับปราสาทบนเส้นทางจากละโวถึงเพชรบุรีและปราสาทเมืองสิงห์ ซึ่งแต่ละแห่งมีรูปแบบแตกต่างออกไป ความคล้ายคลึงกันมีเพียงรูปเคารพพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และนางปรัชญาปารมิตาที่บ่งชี้ว่าแนวคิดเหล่านี้น่าจะแพร่จากเมืองละโวและบางองค์อาจนำมาจากเมืองพระนคร อย่างไรก็ตาม หลักฐานทั้งหมดมิได้ปฏิเสธความสัมพันธ์ทั้งด้านสังคม และวัฒนธรรมระหว่างละโวกับเมืองพระนครในกัมพูชา ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเมืองสิงห์มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่าน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่โปรดให้เจ้าเมืองสิงห์เป็นพระสมิงสิงห์บุรินทร์และในสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาลจึงยุบเมืองสิงห์ให้เหลือเพียงตำบลหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีการค้นพบจารึกปราสาทเมืองสิงห์อายุพุทธศตวรรษที่ สิบแปด อักษรขอม พบคำจารึกนามผู้ครองเมืองว่าพญาชัยกร ซึ่งน่าจะเป็นผู้ปกครองหรือเจ้าเมืองสิงห์ในยุคที่อำนาจของขอมเมืองพระนครแผ่มาถึงดินแดนแห่งนี้ โบราณสถาน ปราสาทเมืองสิงห์ตั้งอยู่บริเวณที่ราบริมฝั่งทิศเหนือของแม่น้ำแควน้อย พื้นที่โดยรอบโอบรอบด้วยภูเขาขนาดไม่สูงมากนัก บริเวณโบราณสถานจะมีกำแพงและคูคันดินเป็นชั้นๆ แนวกำแพงดังกล่าวมีลักษณะเกือบเป็นรูปสี่เหลี่ยม คือแม่น้ำแควน้อยไหลผ่านด้านทิศใต้ ดังนั้นพื้นที่ด้านนี้จึงขยายออกไปตามแนวแม่น้ำ สำหรับด้านทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศเหนือ แนวกำแพงต่อกันเป็นรูปสี่เหลี่ยม รอบนอกกำแพงจะเป็นคูคันดินล้อมรอบอยู่ โดยเฉพาะด้านตะวันตกปรากฏซากคันดินอยู่ถึงเจ็ดชั้น กำแพงและคูดินนี้จะล้อมรอบกลุ่มโบราณสถาน ซึ่งประกอบด้วยโบราณสถานหมายเลข หนึ่งถึงสี่ กำแพงและประตู คูคันดิน สนาม และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ โบราณสถานในอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์สามารถแบ่งได้เป็นเช่นนี้ โบราณสถานหมายเลขหนึ่ง โบราณสถานหมายเลขหนึ่งตั้งอยู่บริเวณใจกลางกลุ่มโบราณสถาน องค์โบราณสถานหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและประกอบด้วยสิ่งสำคัญคือปรางประธาน ระเบียงคด โคปุระ บรรณศาลาหรือบรรณาลัย และกำแพงแก้ว ปรางประธานเป็นศูนย์กลางของโบราณสถาน มีลักษณะเป็นปรางองค์เดียวทรงหอสูงคล้ายฝักข้าวโพด องค์ประธานตั้งอยู่บนฐานย่อมุมไม้ ยี่สิบ ขนาดกว้างและยาวด้านละ สิบสามจุดสองศูนย์ เมตร มีมุกยื่นออกไปรับกับมุกด้านในของโคปุระทั้งสี่ทิศ โดยมุกด้านตะวันออกยาวกว่าด้านอื่นๆ และระหว่างปรางประธานกับโคปุระด้านตะวันออกมีลานศิลาแลงเชื่อมเป็นลานกว้าง ระเบียงคดเป็นอาคารที่ล้อมรอบองค์ปรางประธาน ด้านเหนือและด้านใต้ยาวด้านละ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร ด้านตะวันออกและด้านตะวันตกยาวด้านละ สามสิบหกจุดสี่ศูนย์ เมตร ตามมุมของระเบียงคดจะมีซุ้มทิศอยู่สี่มุม โคปุระหรือซุ้มประตูเข้าเป็นอาคารอยู่ระหว่างระเบียงคดทั้งสี่ด้าน ซึ่งอยู่ในแนวเดียวกับซุ้มขององค์ปราง และมีทางเข้าเฉพาะซุ้มด้านทิศตะวันออกเท่านั้น บรรณศาลาหรือบรรณาลัยเป็นอาคารเล็กๆ มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สี่จุดห้าศูนย์ เมตร ยาว ห้าจุดห้าศูนย์ เมตร ตั้งอยู่ที่มุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ขององค์ปรางประธาน ประตูบรรณศาลามีประตูเดียวอยู่ทางตะวันตก สันนิษฐานว่าบรรณาลัยนี้เป็นที่เก็บตำราหรือคัมภีร์ต่างๆทางพระพุทธศาสนา กำแพงแก้วเป็นส่วนที่ล้อมรอบตัวปราสาท มีประตูเข้าทางตะวันออก กำแพงแก้วประกอบด้วยฐานกว้าง สองจุดสี่ศูนย์ เมตร มีด้านกว้าง แปดสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ เมตร และยาว เก้าสิบเจ็ดจุดหกศูนย์ เมตร โบราณสถานหมายเลขสอง โบราณสถานหมายเลขสองยังมีปรางประธาน โคปุระทั้งสี่ด้าน แต่พังลงมามาก บูรณะได้น้อย โบราณสถานหมายเลขสอง โบราณสถานแห่งนี้ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโบราณสถานหมายเลขหนึ่ง และมีลักษณะคล้ายคลึงกัน กว้าง สี่สิบ เมตร ยาว ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ เมตร และสูง แปดสิบ เมตร โบราณสถานหมายเลขสองตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และประกอบด้วยปรางประธาน ระเบียงคดโคปุระ และกำแพงแก้ว ซึ่งมีลักษณะคล้ายโบราณสถานหมายเลขหนึ่ง แต่มีขนาดเล็กกว่า โบราณสถานกลุ่มนี้ยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อย โบราณสถานหมายเลขหนึ่ง และโบราณสถานหมายเลขสองเป็นอาคารที่สันนิษฐานว่าเป็นศาสนสถานที่สำคัญ มีองค์ปรางประธานตั้งอยู่กลางอาคาร และเป็นที่ตั้งของรูปเคารพที่สำคัญอีกด้วย การก่อสร้างใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุสำคัญ วัสดุอื่นๆ ที่ใช้ประกอบอาคารคือกระเบื้องดินเผา ไม้ ศิลาทราย เหล็ก และอิฐ การตกแต่งตัวอาคารใช้ปูนฉาบ และประดับด้วยลายปูนปั้นตามปรางประธานและซุ้มทิศ ปูนปั้นใช้หินปูนและเปลือกหอยเผาบด แล้วผสมด้วยกาวหนังสัตว์หรือส่วนผสมที่มีความข้นเหนียว และคลุกเคล้ากับน้ำอ้อยเพื่อให้ปูนแข็งตัวช้า ทำให้ง่ายต่อการปั้นแต่งเป็นลวดลาย เทคนิคการก่อสร้าง การก่อสร้างปรางประธานและซุ้มทิศและระเบียง ล้วนใช้ศิลาแลงและเรียงซ้อนขึ้นไปโดยมิได้ใช้ปูนสอ แต่บางแห่งก็ใช้เหล็กรูปตัวไอหรือตัวทีช่วยยึดระหว่างก้อนศิลา โบราณสถานหมายเลขสาม โบราณสถานหมายเลขสามตั้งอยู่นอกกำแพงแก้ว เป็นโบราณสถานขนาดเล็ก ก่อด้วยศิลาแลง โบราณสถานหมายเลขสาม โบราณสถานแห่งนี้อยู่บริเวณนอกกำแพงแก้ว ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของโบราณสถานหมายเลขหนึ่ง องค์โบราณสถานมีลักษณะเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดเล็ก สร้างด้วยอิฐและศิลาแลง ซึ่งอาจเป็นฐานของเจดีย์ ดังที่กรมศิลปากรสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์สององค์ ฐานแรกมีขนาด ห้าจุดสองศูนย์ คูณ ห้าจุดสองศูนย์ เมตร เป็นฐานสี่เหลี่ยม จัตุรัสสูง หนึ่งจุดสี่สาม เมตร ลักษณะเป็นฐานเคียงสี่เหลี่ยม ก่อขึ้นไปเป็นฐานปัด หรือบัวคว่ำหงาย ทั้งหมดนี้ก่อด้วยอิฐ โดยใช้เทคนิคการเรียงอิฐแบบเฮดเดอร์บอนคือใช้ด้านสันของอิฐโผล่ออกด้านนอก ชั้นบนของฐานปัดใช้ศิลาแลงก่อเป็นฐานเคียงอีกชั้นหนึ่ง ฐานเจดีย์อีกองค์หนึ่ง ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือใช้ศิลาแลงก่อเป็นฐาน ฐานเจดีย์องค์นี้ชำรุดมาก จึงไม่สามารถบอกขนาดและลักษณะที่แน่นอนได้ โบราณสถานหมายเลขสี่ โบราณสถานหมายเลขสี่อยู่ใกล้หมายเลขสาม ยังบูรณะอยู่ เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า โบราณสถานหมายเลขสี่ โบราณสถานแห่งนี้เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งเป็นส่วนเรียงเป็นแถวแนวเหนือใต้ แต่ละส่วนมีขนาดกว้าง สามจุดเก้าศูนย์ เมตร ยาว หกจุดหกห้า เมตร โดยเว้นระยะห่างกัน ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร ในแต่ละส่วนทำเป็นขอบสูงราว สี่สิบ เซนติเมตร บนฐานส่วนที่สองจากทิศของประติมากรรมมีการตั้งวาง การก่อสร้างอาคารใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุสำคัญ มองเมืองสิงห์ผ่านสายตาโบราณคดี เมืองสิงห์เป็นตัวอย่างสำคัญของเมืองโบราณที่ได้รับอิทธิพลจากของผสมกับวัฒนธรรมท้องถิ่น ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ทำให้รูปแบบสถาปัตยกรรมและผังเมืองมีเอกลักษณ์ต่างจากปราสาท ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มักเรียกว่าอโรคยาศาลา นักวิชาการจำนวนหนึ่งมองว่าการเทียบชื่อเมืองในจารึกกับเมืองในปัจจุบันต้องอาศัยทั้งภูมิศาสตร์และหลักฐานโบราณคดีประกอบ ไม่ใช่เพียงความคล้ายของชื่อเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เมืองสิงห์ยังคงสะท้อนความสัมพันธ์ด้านศาสนา ศิลปะ และการค้า ระหว่างเมืองในลุ่มน้ำเจ้าพระยากับเมืองพระนครในกัมพูชาอย่างชัดเจน ทั้งหมดนี้ปรากฏผ่านรูปเคารพแบบมหายานและรูปแบบการก่อสร้างที่มีรากมาจากอาณาจักรขอม ปัจจุบันอุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์ได้รับการดูแลอย่างดี เป็นพื้นที่สีเขียวกว้างขวางริมแม่น้ำ เหมาะกับการเดินเล่น ถ่ายภาพ และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปพร้อมกัน การมาเยือนที่นี่จึงไม่ใช่แค่การเที่ยวชมปราสาทหินเพียงอย่างเดียว แต่คือการเดินย้อนเวลาไปมองชีวิตผู้คนในอดีต ที่อาศัยอยู่ในเมืองศิลาแลงท่ามกลางภูเขาและสายน้ำสายเดิมที่ยังไหลผ่านอยู่จนถึงทุกวันนี้ ผู้ชมสามารถปิดคลิปด้วยการชวนให้ลองมาเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้ง และแนะนำให้ตรวจสอบเวลาเปิดปิด รวมถึงข้อมูลการเยี่ยมชมล่าสุดจากหน่วยงานที่รับผิดชอบก่อนเดินทางทุกครั้ง